พี่บุตร
จังหวัดที่ขึ้นมาใหม่คือจังหวัดอะไรรู้ไหม ฮะบึงกาฬเอางี้ดีกว่าจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยพอสำเภามีกี่จังหวัด
พะเยา
พะเยา <laughs> พอสำเภามีกี่จังหวัด
ภูเก็ต
ภูเก็ตอะไรอีก
แพร่
ไม่ใช่แพร่แพร่ไม่มี มีจังหวัดเดียวจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือมีกี่จังหวัด
สุราษฎร์บุรี
สิงห์บุรีสระบุรีสุพรรณบุรี
สุราษฎร์
สุราษฎร์ อะไรอีก
สมุทรสงคราม
จังหวัดอะไรอีก
สมุทรสาคร
สระลา
สระไม่มี โอเคคำถามสุดท้ายถามคำเดียวเลยสุนทรภู่เป่าปีหรือเป่าขลุ่ย
เป่า
แต่งก่อน
แต่งก่อน
อ๋อท่านสุนทรภู่เป็นคนแต่งและใครเป็นคนเป่า
คุณป้าไป
โอเค ถือว่าน้องๆนี่มี ความรู้และประสบการณ์ค่อนข้างสูง